ต้องสวดจักรพรรดิกี่ปีชีวิตถึงจะดีขึ้น คำตอบนะคะต้องสวดจักรพรรดิให้ใจมันดีแล้วเดี๋ยวชีวิตมันก็จะดีขึ้นมาตรงนี้ก่อนเนาะหลายๆคนก็แบบโอ้สวดมานานแล้วนะคะทำไมชีวิตยังไม่ดีสักทีเพราะฉะนั้นแสดงว่าตัวแปรเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนจบที่เราสวดไม่ได้ขึ้นอยู่กับ จำนวนปีที่เราสวดนะคะเพราะพี่เกดก็เคยเห็นคนบางคนนะคะสวดมาเป็น10ปีแล้วชีวิตก็ยังแบบว่าวุ่นเวอร์วุ่นวายอยู่เลยนะคะแล้วก็เคยไปคุยกับหลวงตานะคะเพราะฉะนั้นการสวดจักรพรรดิการสวดมนต์ให้ชีวิตดีขึ้นเนี่ยค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณไม่ได้เป็นปริมาณจำนวนปีปริมาณจำนวนจบแต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของใจทั้งตอนสวดและตอนไม่สวดต้องกลับมาที่คำจำกัดความของคำว่า ชีวิตดีขึ้นก่อนชีวิตดีขึ้นเนี่ยลองหลับตานึกภาพตามพี่เห็นนะคะว่าแล้วถามตัวเองซิว่าชีวิตที่ดีของเรามันคืออะไรอ๋อหมดหนี้หมดสินความรักดีลูกไม่ดื้อคือแสดงเอาโดยรวมเลยนะมีชีวิตที่เรารู้สึกโอเคใช่หรือไม่ความรู้สึกที่มันโอเคคืออ๋อเรารู้สึกดีกับชีวิตที่เรามีใช่หรือไม่ดังนั้นแล้วจริงๆแล้วเนี่ยค่ะชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เรารู้สึกโอเคกับชีวิตถูกต้องหรือไม่ดังนั้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ก็แต่ว่ามันต้องหมดหนี้ก่อนนะคะพี่เกดถึงจะรู้สึกดีแน่ใจนะว่าหมดหนี้แล้วจะไม่รู้สึกแย่อะไรได้อีกเดี๋ยวพอปวดเข่าขึ้นมาบางทีก็แบบอารมณ์ไม่ดีอีกนะคะเพราะบางคนไม่มีหนี้แต่สุขภาพไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนที่ชีวิตมันยังไม่ดีมันไม่ดีทุกครั้ง ที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่มีในสิ่งที่เราอยากมีใช่ไหมเอ่ยดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะชีวิตที่ดีเนี่ยคือชีวิตที่เราไม่ได้รู้สึกแย่แบบยาวนานเพราะฉะนั้นสวดจักรพรรดิกี่ปีชีวิตถึงจะดีขึ้นสวดจักรพรรดิแล้วสร้างขั้วอารมณ์บุญให้อยู่กับเราได้นานๆชีวิตมันดีขึ้นในตอนนั้นเลยมันได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราสวดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเทคนิคในการสวดของพี่เกดคือสวดยังไงก็ได้ให้ใจของเรารู้จักความเพลินความเบาความสบายและความสงบให้ได้นะคะการสวดให้เกิดความเพลินเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นขั้วอารมณ์มันจะเข้าแถวตามลำดับเลยนะคะว่าตอนแรกๆเนี่ยลองสังเกตดูเวลาพวกเราสวดมนต์แล้วก็สวดละนะโมพุทธายะพาปากไปทางนี้มันก็คือสวดแบบ ไก่กานะคะแบบว่าท่องอาขยานนกแก้วนกขุนทองท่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 องแต่ใจมันไม่เป็น inner กับตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสวดให้เพลินเหมือนร้องเพลงแล้วเราเพลินเรามีท่วงทำนองของตัวเราลองสวดแบบเพราะๆดูความเพลินมันจะเกิดขึ้นทันทีพอเราเริ่มเพลินนะโมพุทธายะพระพุทธสวดมนต์ดีจริงๆเลยอันเนี้ยเราเพลินนะคะวนเวียนอยู่กับบทสวดละคราวนี้พอเริ่มเพลินมันจะเบาๆเบาก็คือความเบาคือไม่เอาอะไรหนักๆเข้ามามันลืมคิดเรื่องอื่นเลยเพราะมัวแต่แบบฟังเสียงตัวเองสวดมนต์นะคะแล้วก็นึกถึงหลวงปู่หลวงปู่ฟังหนูนะคะมันอยู่ตรงนี้ เพลินแล้วมันจะเบา พอมันเบาปุ๊บขั้วอารมณ์ที่สบายมันเกิดขึ้น บางคนเนี่ยพอเบาไปนานๆนะคะ มันสงบเลยอะค่ะ ลืมคิดถึงเรื่องนั้นมันหายว้าไปไหนเลยก็ไม่รู้ นั่นคือขั้วอารมณ์บุญ เพราะเราห่างคลื่นแย่พี่เกดคะถ้าไม่หนูไม่สงบอารมณ์บุญมันเกิดขึ้นไหมคะ มันเกิดขึ้นตั้งแต่มีความเพลินความเบาแล้วค่ะ ฉะนั้นแล้วชีวิตที่ดีอ่ะคือชีวิตที่เรารู้จักสร้างบุญให้เป็นนะคะ สร้างบุญให้มีคุณภาพประคองอารมณ์บุญให้ยาวนาน ในตอนที่ไม่สวดอารมณ์บุญหรือความสบายยังอยู่ที่ใจของเรา นั่นแหละค่ะชีวิตที่ดีเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนั้น แต่พี่เกดคะชีวิตที่ดีของหนูคือชีวิตที่ปลดหนี้ได้อะค่ะ โอเค ถ้าหนูบอกว่าชีวิตหนูจะปลดหนี้ได้นะคะ อยากมีชีวิตที่ดีกลับมาสมการเดิมเลยค่ะ อารมณ์หนูต้องไม่แย่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมีหนี้ยังไงให้อารมณ์ไม่แย่ อันเนี้ยอีกไม่นานชีวิตดีๆมันก็จะเกิด เพราะฉะนั้นชีวิตที่มันยังไม่ดี เพราะเรายังรู้สึกแย่ได้เก่ง ดังนั้นสมการเนี้ยมันศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ เพราะชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เราไม่ได้รู้สึกแย่กับอะไรได้ยาวนาน ถ้ามีหนี้ต้องเป็นมีหนี้ยังไงที่ทำให้ความแย่ไม่เกาะใจเราแบบ 100% ฉะนั้นก็ต้องกลับมาในโหมดของการที่สวดมนต์ให้เพลินเบาสบายให้ความรู้สึกเนี่ยห่างคลื่นแย่ได้เก่งๆนะคะ จะสวดกี่ปีกี่เดือนพี่เกดเนี่ยไม่ได้ให้ราคาตรงนั้น เพราะบางคนเนี่ยสวดมาแค่2อาทิตย์ชีวิตก็ดีขึ้นได้เลย เพราะเขาสามารถอยู่กับหนี้สิน อยู่กับผัวนอกใจ อยู่กับลูกแสนดื้อได้ด้วยหัวใจที่แบบมันเป็นหัวใจดวงใหม่ที่มีความมหัศจรรย์ว่าเฮ้ยเรื่องส้นมือส้นตีนก็เรื่องเดิมๆนะ แต่ความรู้สึกทำไมมันไม่ยับเยินเท่าเก่า นี่แหละค่ะชีวิตเขาดีขึ้นทันที แล้วพอมันมีความสบายใจเกิดขึ้นตรงนี้เขาก็เลยรู้สึกเลยว่าโอ้ชีวิตฉันมันก็ไม่ได้แย่ แต่มันแย่ทุกครั้งที่เราคิดว่ามันแย่ ดังนั้นอย่าไปสวดว่าต้องสวดกี่ปีนะคะ สวดตั้งแต่เขาเรียกว่าสวดแล้วให้มันดีขึ้นตั้งแต่ครั้งนี้และตอนนี้ ด้วยการสวดมนต์แบบเพราะๆเพื่อสร้างขั้วอารมณ์ที่เพลิน จากนั้นจูงใจเราเข้าไปสู่ความเบาเบาคือไม่เอาอะไรหนักๆเข้ามา และเกิดความสงบขึ้นที่ใจ ไม่มีอะไรมีค่าไปกว่าความสงบ แล้วเมื่อใจมันสงบได้แล้วอะค่ะ บอกได้เลยว่าเรื่องหนี้สินเรื่องกระจุกกระจิกพวกเนี้ย มันจะผ่านได้แล้วมันผ่านได้มากกว่าสิ่งที่เราเคยคาดการณ์แล้วก็ลงมือแถกเหงือกไปหาเงินทำงานใช้หนี้อีก ลองเสียเวลาเชื่อพี่เกดดูนะคะ อย่างดีก็แบบอาจจะเสียเวลาเชื่อพี่เกดสัก2อาทิตย์หรือ1เดือน แต่ถ้าชีวิตมันดีขึ้นเพื่อนๆจะนึกถึงพี่เกดไปตลอด กลับมาที่สมการนี้นะคะ สวดยังไงให้ชีวิตมันดีเนี่ย ก็คือสวดมนต์กี่ปีชีวิตถึงจะดีต้องบอกว่าสวดแล้วทำใจให้อยู่ในอารมณ์บุญได้ยาวนานแค่ไหน นั่นแหละค่ะ ชีวิตมันถึงจะดี เพราะฉะนั้นต้องรู้จักรักษาขั้วอารมณ์ของตัวเราให้มันโอเคโอเค ถ้ามันไม่โอเคก็ ให้แบบสวดไปด้วยเต้นไปด้วยนะคะ ลงไว้ให้หลายคลิปเลยว่าทำยังไงก็ได้ให้ความรู้สึกแย่มันผุดขึ้นที่ใจและห้วงมโนเราให้น้อยและให้สั้นที่สุด นั่นแหละค่ะ ไม่นานชีวิตเราก็จะดี เพราะชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เราไม่ได้รู้สึกแย่แบบยาวนาน เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้ทุกคนมีแรงใจที่จะต่อกรกับความตุยๆของใจที่เราเคยชินมาแสนนานนะคะ มาสร้างขั้วอารมณ์แบบใหม่ เป็น Happy Me เด็กดีของหลวงปู่นะคะ รักษาขั้วอารมณ์บุญให้อยู่กับตัวเรา และขอให้บุญนั้นกลับมาคุ้มครอง บุญจะส่งให้เราสุขใจ และมีพระคุ้มครอง พระวรงคตวิริยธโร และพระพรหมปัญโญคุ้มครองโชคชะตา ให้เปี่ยมไปด้วยทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายในกันเลยนะคะ โอมเพียง